อาหารของเราวันนี้ก็จะเป็นการผัดหอยลายนะคะ ใส่พริกเผา ใส่นมสด นะคะ ผัดให้เข้ากัน แล้วก็เครื่องปรุงตามใจชอบ เครื่องปรุงตามใจชอบนะคะ ผัดให้เข้ากันให้หอมนิดนึง ใส่นมสดเพิ่มไปหน่อย นะคะ สีก็จะละมุนไปนิดนึงนะคะ หอยลายนี่เราก็สั่งลูกค้าเรามานะคะ ลูกค้ามาส่งถึงหน้าบ้านเลย ออกเรือไปนะคะ เราก็จะสั่งลูกค้าเรามา แล้วเราได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะทำการใส่หอยลายนะคะ ใส่หอยลายไป จะทำการใส่หอยลาย หอยลายที่บ้านก็จะแกะเปลือกออกไปเกินครึ่งอะค่ะ เพราะว่าเวลาทานเราขี้เกียจแกะเปลือก แต่ตอนเราต้มแกะเนื้อเราก็จะ แกะเปลือกออกไปเกินครึ่ง <laughs> เวลาทานเราขี้เกียจแกะเราก็จะต้องทำแบบนี้ เพราะว่าเราทำทานเองเราจะไม่ เราจะอำนวยความสะดวกในเวลาทานนะคะ ไม่เสียเวลาแกะเปลือกเราจะกินง่าย ให้เข้าเนื้อนิดนึง ผัดหอยลาย เดี๋ยวพอมันเดือดปุ๊บเราก็จะใส่ผักใบโหระพาข้างบ้านเรานะคะ ใบโหระพาเราไม่ต้องซื้อ เราก็เก็บข้างบ้านเรานี่แหละ หอมด้วยนะ ปลูกกินเองเนี่ย
เค็มไปหน่อย เค็มไปนิดนึง
นี่ ตัวชูโรงเลยนะนมเนี่ย
อืม จะมัน พอละ
เราไม่รู้บ้านไหนใส่อะไรแต่บ้านเราใส่นมค่ะ <laughs> ใส่โหระพาเข้าไป ปรึ๊บ ได้แล้ว ผัดหอยลาย อร่อยอร่อยนะจ๊ะ